เธอเกิดที่ไหนอ่ะ
เปิดตรงนี้
มาปั่นกัน
นิกกี้ช่วงช่วงนี้เราไม่เจอด่านร้านแก๊สเลยเนาะ
อันนี้ร้านอะไร
อันนี้อ่าเป็นไอ้นี่
อุ้ยมาแล้วไมเคิล
เป็นไอ้นี่อยู่ตรงกลางอ่ะ
ไมเคิล ไมเคิล แอบ เธอย่อ ปอเขามองเธออยู่ปอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนิกกี้อยู่ข้างหลังปอ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไปไหนแล้ว
เอาแล้วโทเทมไฟอยู่ตรงนี้
ตรงไหน ตรงไหน
มีกั้นหน้าต่างมีกั้นหน้าต่างในแมสในแมส
เขาไล่ปอยาวปะ
ไล่อยู่ไล่อยู่จะโดนเฉาะแล้วเอ้ามีกั้นหน้าต่างมีกั้นหน้าต่าง
แกโทเทมอยู่ เขาเข้าไปในกระท่อม
โอเคนั่นแหละปอวิ่งผ่านกระท่อมมาโอ้ยโดนไม้ไปหนึ่งแผ่น
ตามปอไหม
ตามตามตามพอละเล่นสองแผ่นพอเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้เล่น
เธอมันไล่ปออยู่ไหม
ใครอยู่จะตีตูด <laughs> จี้ตูดเลยแต่ว่าปอมีลูกเองปอมีลูกเองเพื่อนเนี่ยดึงไปเนี่ยดึงไป
ลุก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 
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออใกล้ละครึ่งนึงละนิกกี้
นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวฉันหิ้วให้
เฮ้ยเขาหลงเนี่ยเขาหลงเนี่ยเขาเดินไปไหนวะเขามาเขามา
เอาให้เสร็จ เอาให้เสร็จก็ได้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ปอวิ่ง
วิ่ง
วิ่งหาไม้ วิ่งหาไม้ เร็ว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 
โอ้ยมันตีข้ามหน้าต่าง
หันหน้าตรงตรง
แขนยาวเกิน
วืบวืบแล้ว
อุ้ย
ทำไมไม่หล่นเออ
อุ้ยไม่ร่วง ไม่รู้เหมือนกัน
เขาไปทางไหน
นิกกี้นิกกี้เขาไปเครื่องติดนิกกี้ระวังนะ
ลง ลงมาไหม
ลงลงลงสิทำไมต้องไม่ลง
<laughs> ไม่ใช่ ให้ก็จะบอกว่าให้ผีมันไปก่อนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อุ้ยมันอยู่ตรงนู้นนิกกี้มันอยู่ตรงมุมกระท่อม
<laughs> เขาแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอมาตรงนี้
นิกกี้เขาตามเธอเขาตามเธอ
ไม่ มันหลงฉันแล้ว
ปออยู่หลังก้อนหินก้อนนี้นิกกี้เขามองหานิกกี้อยู่เขารูดไม้
อุ้ยมันไม่ตาบอดหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเขาเอากันตาบอดมาหรือเปล่า
อุ้ยมองฉันยาวๆเลย
อยู่เดี๋ยวปอฮิวตัวเอง
อุ้ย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 ชิบหายแล้ว
ไอ้นี่เรากำบังแล้วปวดกำบังแล้ว
เธอเข้ากัดตาบอดมา
ใช่
ชิบหายแล้วฉันฉันขิดแน่
แล้วเขาแล้วเขาจะมองเห็นออร่าเรานะถ้าเขา
เดินโคตรไวเลย อย่าทำหนู อ่ะอย่าทำหนู โอ้ยเหี้ยกดอะไรมาปะวะอ้า
ปอจะคอยอยู่ใกล้ๆนิกกี้
ฉันล้มหน้าตะขอเลยแบบพร้อมให้เขาแขวนเลย เธอมาเร็วเธอเข้าเลยผีไปอยู่แล้วผีไปไกลแล้วผีไปไกลแล้ว
โอเค โอเค คือว่าเขาจะมีทายาไอ้โนวันปะ
คนหนึ่งกำลังพาผีมาไปไป เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะ
นิกกี้ปออยู่หัวรถคันนี้
เธอตรงนั้นมันโล่งมากเลยนะ
เดี๋ยวปอแกะโทเทมอันนี้ก่อน
ไหนอะมาฮิวให้หน่อยเร็ว
เธออยู่ไหน
อยู่ในกระท่อม
ปออยู่รถแตก เฮ้ยเขามาเขามา
ออกแล้วออกแล้ว อีเนียน่าจะพาผีมาหาฉันทำไมก่อน
ฟันอยู่ตรงนิกกี้โดนแขวน หายแล้วหายแล้ว
โอ๊ย เธอเขาเอาฉัน
เอ
ชิบหายแล้วใครนั่งปั่นอยู่ตรงนี้ถอยเด้อ
พอพอ
ถอย ติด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  ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปเอาเนียแล้ว
เออเออเออ เจอเพื่อนแล้ว
<sighs>
เอ้าทำไมไม่ไล่ต่อล่ะ
บ้าบอจะมาไล่ฉันต่อทำไมล่ะฉันจะตายคนเดียวไม่ได้นะ เอ้า
โอ๊ยมาอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออเออไปเจอเพื่อนพอดี
เพื่อนนั่ง เธอเขาเขากันตาบอดปะวะ
น่าจะ
ฉันช่วยเอง
โอเค
พวกเธอปั่นไปเลย ไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จเดินดิ่งไปเลย
เฮ้ยมันรู้ มันรู้ว่าปอแอบอยู่ตรงนี้
<laughs>
ตายแล้วอ่ะ ไม่ให้กูลุกเองเลย เหี้ยโดนเดินติดต้นไม้
มันมาที่ไหน
มันไปคนที่ปั่น มันไปหาเนียที่ปั่นอยู่ เนียมันวิ่งมาทางปอนิกกี้มาช่วยปอหน่อย มันไล่เนียอยู่ มันไล่เนียอยู่
โอเคโอเค
ไปเราวิ่งไปจากตรงนี้ก่อนเอาไปจากตรงนี้ก่อน
ประตูอยู่ตรงนี้ประตูอยู่ตรงนี้ เธอมีแทงหลังไม่ใช่หรอ
ใช่ มีมีมี
เธอเปิดสิ เธอเปิด
อ้าวประตูมันปั่นเสร็จแล้วเหรอ
เออเร็วๆเธอมาเปิด เธอมาเปิดเร็ว
เฮ้ย มันอยู่ใกล้อ่ะ มันอยู่ใกล้อ่ะ
เธอมีแทงหลัง เธอเปิดเลย
เอามันกั้นประตู
<laughs>
เราต้องไปแอบก่อน บ้าบอเลยยาว
อุ๊ยเขาเห็นน่ะ
เขามีเว็บวิคิวหรือเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยโนวันเปล่าวะ ปอหนีไปผีกำลังมา
หนีอยู่หนีอยู่
ปอมันจะตามหาเธอ เขาไปหาเธอ
เขาเห็นแล้วเขาเห็นปอแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว
เธอมีแทงหลังยังเหลือไหม
เหลือนิดเดียว เพื่อน ประตูเปิดได้เลยเพื่อน
ประตูตรงไหน
ประตูเปิดไม่ได้อะเพื่อน
เนี่ยเขากลับมา ไปเขามาไล่ฉันนะฉันตายแน่พวกเธอออกไป เขาอยู่กับฉันพวกเธอไปอีกประตูนึงไปอีกประตูนึง
ประตูยังเปิดไม่ได้เลยประตูยังเปิดไม่ได้ เออได้แล้วได้แล้ว
เขา เขาไล่ฉันยาวเลย ฉันกำลังจะไปประตูนั้นลงรถขุด
โอเค เธอฉันเปิด
โอเคได้หนึ่งไม้
เปิดห้าสิบเปิดห้าสิบแล้ว
เดี๋ยวฉันล่อให้เดี๋ยวฉันล่อให้ เขายังอยู่กับฉัน เขาไปประตู
เปิดห้าสิบแล้ว
ไม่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 ไปไม่ไปอยู่อยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยัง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  เปิดห้าสิบแล้ว เปิดห้าสิบแล้ว แปดสิบแล้ว พยายามวิ่งมาให้ได้เปิดแล้ว
ยังอยู่กับฉันอยู่กับฉันอยู่กับฉัน อุ้ยอุ้ยฉันไปประตูแล้วฉันไปประตูแล้ว
พยายามมาให้ได้ พยายามมาให้ได้
เดี๋ยวเดินไวมากเดินไวมากเดี๋ยวถอยก่อนจะไปไม่ถึงไปไม่ถึง
มึงไปส่องไฟให้เพื่อนหน่อยเร็ว
ไม่ไม่
ไอเจ
ไม่เขาจะเอาฉันเธอ เอาไงดีเอาไงดีเฮียกระทืบแล้ว
แล้วมันมันติดกอดกำบังอยู่ไง
อุ้ยเขาไล่ฉันยาวๆเลย หมดยังปลดกำบังอ่ะ
ยังเลยยังขึ้นหัวกะโหลกอยู่ เอาอีทออกไปแล้ว
ชิบหายแล้วฉันไม่รอดแน่
ฉันไปทายแทนเธอดีกว่าเพราะฉันอีกเฟสเดียวฉันก็ตายแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวฉันออกไปเดี๋ยวฉันออกไป
ไหนวะเธออยู่ตรงไหนวะ
เดี๋ยวให้มันปลดกำบังก่อน เขาอยู่หน้าประตูเหรอ
ใช่นั่น
เดี๋ยวฉันออกไปเดี๋ยวฉันออกไป
เพื่อนเพื่อนโดนยก
ชิบหายแล้ว
เพื่อนอะมัวส่องแกตามันอะ
ก็บอกแล้วเขามีการตาบอด
เพื่อนมัวแต่ส่องไฟไม่ออกออกมันเดินไปทางประตูมันเดินไปทางประตูเฮ้ยมันเห็นแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันดูดอยู่มันดูดใหม่อยู่
ดูดไปเลย
โอเค
อุ้ยรอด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 
โอเค
<laughs>
โอ้ยหัวใจจะวายเฮ้ยเขาไม่ได้เอากันตาบอดมา
จริงเหรอแล้วทำไมมันไม่บอดเลยอ่ะ
เออนั่นน่ะดิเก็บของดีไว้ทีหลังเมื่อกี้ใครเป็นของดีอะเนียเหรอ
เออ
ไร้ทางออกควบคุมฝูงชน
เขามีกั้นประตูแล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะ ใช่ไหมอันนี้คืออะไรอ่ะ
อืมควบคุมฝูงชนก็คือปิดกั้นหน้าต่างอ๋อกันอ๋อโทโทเทมกันหน้าต่าง
เราทำลายโทเทมไปแล้วอืม